ที่โจ้บอกว่ารัก
และเคารพ รักและเคารพค่ะ
เหรอ
อืม
แล้วคุณคิดกับเขายังไง
ก็ น้องที่ทำงานด้วยกัน ไว้ใจได้ พึ่งพาได้ เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะแต่ก็ กลับตัวได้ น่าชื่นชม
น่าชื่นชมมากกับผมเป็นล้านเท่าเลยมั้ง เฮ้ยขนาดผมเนี่ยนะ ทำดีแทบตายสุดท้ายเป็นได้แค่ เจ้านาย
แน่ คุณคิดว่าที่ฉันทิ้งงานที่กรุงเทพแล้วขึ้นดอยไปกับคุณนี่เพื่อเงินเหรอ
แล้วเพื่ออะไร
ก็ เพราะแฟนของฉันเขาชอบดูดาว ฉันอยากจะง้อเขา อยากจะขอคืนดีเขา ด้วยการชวนเขา ดูดาวด้วยกันสักคืนหนึ่ง
อืม โชคดีจริงๆเลยที่ผมเนี่ยก็รู้จักที่ดูดาวบนดอยสวยๆอยู่เยอะเลย
อืม งั้นก็บอกด้วยละกันว่าตรงไหน จะได้ชวนแฟนไปดู
ไปไปเลย
เฮ้ย นิด คุณเป็นแฟนฉันเหรอ
เปล่า
แล้วชวนฉันทำไมอ่ะ
ก็กลัวคุณเปลี่ยนใจไง ถ้าคุณมันแบบ ฮอตนี่มี พวกหนุ่มผู้ช่วยมาจีบตั้งเยอะ
ใคร โจ้เหรอ
คมกริบ
นี่ ไม่ทันแล้วค่ะ มีคนจีบคมกริบไปแล้ว
อืมก็แสดงว่า เดี๋ยวผมคนเดียวดิ